สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม วันนี้วันพฤหัสวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด ค่ะ จินตนา Channel ค่ะ คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชมทักทายกันตอนบ่ายๆนะคะ มาแล้วก็จะลงแนวทางรัฐบาลไทยของงวดวันที่ สิบหก วันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกแปด ค่ะ รัฐบาลไทยนะคะ ตรงกับวันที่เด็กน้อยเปิดเทอมพอดีค่ะ คุณผู้ชม ในขณะนี้เวลานี้ผู้คนกะผ่านไปผ่านมาดีค่ะ คุณผู้ชมเพราะว่าใกล้จะเปิดเทอมรู้สึกคึกคักเนาะค่ะแล้วก็ฝนกับว่าท่านได้ตกปานใดมื้อนี้นั่งเฝ้าผ้าค่ะ คุณผู้ชมตากแดดตากผ้าไว้ค่ะ ตั้งแต่เช้าซักแต่มื้อวานแต่มื้อก่อนเนี่ยค่ะซักผ้าทุกมื้ออันฝนตกทุกมื้อเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยบ่บ่ตกค่ะ โชคดีไปค่ะ แต่ว่าก็แดดแบบสุดๆเลย แดดร้อนค่ะ คุณผู้ชม เข้าฤดูฝนเป็นทางการแล้วเด้อค่ะ พี่น้อง วันที่ สิบห้า เข้าฤดูฝนเป็นทางการค่ะ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นเดือนหกเข้ามาแล้วค่ะ คุณผู้ชม บุญบั้งไฟยังบ่ทันได้เบิดเนาะค่ะ บุญบั้งไฟยังมีต่อเนื่องแต่ละหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้หนองบัวลำภูในจังหวัดบ่ทันได้ถึงมือค่ะ คุณผู้ชม วันที่ ยี่สิบเอ็ดว่าซั่น ยี่สิบเอ็ด เดือนนี้หรือเดือนหน้าก็ไม่รู้ค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนหน้ามั้ง เพราะว่ามันตรงกับวันเสาร์อาทิตย์เนาะ เดือนนี้บ่แม่นค่ะ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะกะพี่น้องก็ระมัดระวังเด้อค่ะ คุณผู้ชมเที่ยวงานเที่ยวบุญบั้งไฟค่ะ การกินเหล้ากินหยังมันไม่ทำให้คนขาดสตินะคะ คุณผู้ชม จินตนากะมีส่วนหนึ่งที่เป็นคนที่ระมัดระวังที่สุดค่ะ ที่ไปใกล้กับคนที่ดื่มนะคะแอลกอฮอล์นะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ไว้ใจนะคะ ไว้ใจบ่ได้นั่นนี่นะคะ คุณผู้ชม เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายพร้อมนะคะกะระมัดระวังยามไปเที่ยวบุญงานแบบนี้นะคะ เอาค่ะ คุณผู้ชมกะเฮ็ดสิ่งใดก็ให้ขอให้ปลอดภัยนะคะ ไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ จินตนาจะลงแนวทางค่ะ มัวตาเว้า แนวทางรัฐบาลไทยของเซียนกุดจับค่ะ คุณผู้ชม เซียนกุดจับที่เพิ่นอดใจบ่ได้ค่ะ เพิ่นอยากให้สูตรนี้ค่ะหกตัวนี่นะคุณผู้ชมเพิ่นจับใส่กันสลับกันมาอย่างดิบดีเลยค่ะ แต่สลับไม่หมดคุณผู้ชมก็ดูเอาเองเด้อค่ะเพราะว่าแนวทางที่เพิ่นอ่าเพิ่นว่ามันเดินดีค่ะ มันเข้ามาสู่งวดเลยเสียดายว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชมคันบ่ให้มาก็สิเสียดายเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยให้มาค่ะเซียนกุดจับนะคะ ที่แต่ก่อนจินตนาก็เอาแนวทางเพิ่นมาลงอยู่ค่ะ คุณผู้ชมเซียนกุดจับนี่อ่ารัฐบาลไทยเนาะก็เดินดีอยู่ค่ะ แต่ตอนหลังๆมาก็คือว่าล่ะค่ะ คุณผู้ชมหลายเซียนหลายเฮ็ดบ่ทันจินตนาก็เลย อ่า เห็นแนวทางเพิ่นมันหลายนะคะก็เลยบ่อยากลงหลายคู่บัดที่นี้เพิ่นก็เลยปรับมาใหม่ค่ะคุณผู้ชมแต่สูตรนี้เพิ่นได้มาใหม่ค่ะ หรือว่าจังใดก็บ่รู้ค่ะคุณผู้ชมเพิ่นว่า อู้มันคือเข้าดีแท้ว่าซั่นค่ะเพิ่นเฮ็ดมาแล้วเพิ่นบ่เอาปล่อยให้ไผเห็นไหมคะคุณผู้ชม มันเข้าดีแล้วเพิ่นก็เลยออกมาปล่อยเลยบัดนี้ก็มาว่าเอาแบ่งปัน เอามาแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเลยบ่เก็บไว้ผู้เดียวเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาก็ได้งวดก่อนมาก็ได้ เอาเฮาสิเบิ่งคนเดียวติว่าซั่นค่ะคุณผู้ชมเพิ่นก็อดบ่ได้ก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมนี่ล่ะค่ะทางช่องจินตนา Channel งวดที่ผ่านมาบ่ได้ให้มาเด้อค่ะคุณผู้ชมบ่มีตัวอย่างให้เบิ่งค่ะกลับมาเบิ่งของงวดนี้เลยเนาะค่ะเพราะว่า เอ่องวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ซ่อมมาอีกสิแหมค่ะงวดนี้ว่าสิซ่อมอีกก็อดบ่ได้เอาเอาเอาไปซะว่าซั่นค่ะคุณผู้ชมเพิ่นก็ว่าฟ้าวลงเด้อฟ้าวลงเด้ออย่าปล่อยไว้ย้านคุณผู้ชมบ่เห็นเนาะค่ะค่าแนวทางเขาสิน่าเสียดายจังซี่แหมค่ะเพิ่นก็เลยว่ากำชับแล้วว่า อย่าอย่าปล่อย อันแบบบ่หัวซ่าแหมค่ะจินตนาก็เลยฟ้าวลงให้ในมื้อนี้เนาะค่ะหวังว่าคงสิเบิ่งทันอยู่ดอกเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาขอบคุณหลายๆค่ะเซียนกุดจับนะคะที่เป็นห่วงเป็นใย เอฟ ซี นะคะทางช่องจินตนา Channel เพิ่นก็เบิ่งทุกคลิปนะค่ะคุณผู้ชมเพิ่นเบิ่งทุกคลิปที่จินตนาลงจินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เอาค่ะไปเบิ่งแนวทางค่ะคุณผู้ชมรัฐบาลไทยเซียนกุดจับวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกแปดค่ะ รัฐบาลไทยวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกแปดของเซียนกุดจับค่ะอดใจบ่ได้ให้มาหกตัวนะคะหกตัวต้องมาค่ะคุณผู้ชมต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมาละมาเป็นคู่ขันเขาเขาเป็นคู่เลยประสันค่ะคุณผู้ชม มีศูนย์ห้าเก้า อ่ะยายว่าแล้ว ลืมพัดลมใช่ไหม ขออภัยค่ะคุณผู้ชม เป็นลืมพัดลมเพิ่นพัดลมหน่อยอันนี้พัดลมหน่อยเพิ่น อ่าเอาไป ไปไหน ค่ะมีศูนย์มีห้ามีเก้าเจ็ดแปดสองค่ะศูนย์เจ็ดห้าแปดเก้าสองหกตัวนี้ต้องมาค่ะคุณผู้ชมเพิ่นจับคู่ให้มาเรียบร้อย ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าเก้าสองเก้าห้าค่ะแนวทางรัฐบาลไทยแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมตัวอย่างของงวดที่ผ่านมาบ่มีให้ค่ะคุณผู้ชมฮู้แต่ว่าเพิ่นบอกว่า อ่ากำชับมาแน่นอนว่าสั่นค่ะคุณผู้ชม คำว่าว่าสั่นนี่คือแบบเอาตามเพิ่นเด้อค่ะคุณผู้ชมมาแท้ว่าสั่นก็คือเพิ่นก็เลยน่าเสียดายเอามาฝากคุณผู้ชมกันแต่ว่าขั้นบ่มากก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าชอบก็ไปสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะใบสองใบพอได้ เสี่ยงพอได้ม่วนเนาะค่ะเอาคลิปนี้ค่ะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะในวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกแปดนี้ค่ะสวัสดีค่ะ